ดูพี่เขาทำยังไงอะจะได้ทำเป็นไง
เบื่ออีกแล้ว ได้ยินเธอบ่นมาว่าเบื่อ เบื่อเมืองร้อนเหงื่อมันไหลจะทำอะไรก็ไม่สบายตัวสักท
สวัสดีค่ะ
ี
วันนี้เราก็มาพบกับน้ำตาลและ
อ้ำครับ
ใช่แล้ว แล้ววันนี้เราก็มาทริปผจญภัยก็คือทริปตะกุยหมอกหยอกดาวไปกับ
ชมรมขอนแก่นออฟโรดครับ
เย
yeah
แล้วก็วันนี้จุดมุ่งหมายของเราก็คือผาตัด ซึ่งระหว่างทางเนี่ย เราก็ได้ไปเที่ยวใช่ไหม เราก็ไปแวะข้างทางบ้างอะไรบ้างก็ไปที่วัด
วัดอืม หาซ่อนแก้วครับใช่ไหม
วัดผาซ่อนแก้วนะคะ ซึ่งบรรยากาศในวัดเนี่ย โอ้โห อยากจะบอกว่าอลังการงานสร้างมาก
อลังการงานสร้างครับ
แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์สูงมาก เข้าไปนี่เขาห้ามใช้เสียงเลยนะคะ แล้วก็รายละเอียด detail ของวัดเนี่ยคือจะมีเม็ดแก้วแล้วก็ลูกแก้วเต็มไปหมดเลย ต้องลองไปดูกันค่ะ มันอลังการมากจริงๆ และระหว่างทางที่ขึ้นมาที่ผาตัดนะคะ ทางเราก็ลำบากมาก และระหว่างทางเนี่ยมันมืดเกินไปเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ไม่สามารถขึ้นไปจนถึงข้างบนได้ และเส้นทางของเราที่จะต้องไปต่อในวันนี้ก็คือแทนหน้าผาชัน สี่สิบห้า องศา แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันว่า ชมรมขอนแก่นออฟโรดเนี่ย เขาจะสามารถพิชิตผาอันนี้ไปได้หรือไม่ ซึ่งได้ข่าวมาว่าเขาเนี่ยเคย รถคว่ำกันมาแล้วถึงสองครั้งเลยใช่ไหมคะน้องอาม
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะมาดูนะคะ ว่าวันนี้เขาจะผ่านมันไปได้หรือว่าเขาจะคว่ำอีกรอบนึง
Yeah.
นี้ เห็นว่ารถแบบโคลงเคงโคลงเคงเนี้ยกว่าจะคว่ำอ่ะรู้สึกไงบ้าง
ก็อันตรายอยู่พอสมควรครับ
อุ้ย
แบงลมหน่อยดิไปนั่งไป
ก็ลื่นมาก
ตื่นเต้นไหมคะ
สุดขั้วเลยครับ สุดขั้วเลยครับ สุดขั้วเลยครับ
สัมผัสธรรมชาติที่รักไม่พักสักทีก็เหงื่อเออ และถนนที่รถยนต์ยังติดยาวเมฆหมอกขาวยังรอเธอพบเจอ สุดภูเขามีดวงดาวสุดขอบฟ้ามีเรื่องราวเรื่องยาวรอเธอไปค้นเจอ ก็มีดอกไม้และสายทานเพลงขับขานลอยไปกับสายลม หาดทรายสีงามเส้นขอบฟ้าสีครามยังรอให้เธอไปชื่นชมกอดภูเขา เอาให้สาใจ แดดยามเช้าต้อนรับวันใหม่ ไปดำทะเลดำน้ำให้ความทุกข์จางไป เป็นคนใหม่อีกครั้ง ลองฟังเสียง เสียงที่ธรรมชาติพร่ำบอก เปิดใจฟังดูสักครั้งปิดมือถือที่เสียงดัง
แม่ สุดท้ายเราก็ยอมแพ้กับเส้นทางนี้จริงๆ ซึ่งเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วใช่ไหมว่ารถไม่สามารถขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นเราต้อง เดินขึ้นไป
เดิน
เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะคะ โอเค let's go
แล้วเธอได้ยินหรือเปล่า นั่นคือเสียงเรียกเธอให้กลับมาเมื่อเธอลาเธอยังมีดวงดาวยังมีรุ้งมีหมอกขาวภูเขายังว่าเวมีทะเลให้กลับไปชั่วคราวก็มีดอกไม้ และสายทานเพลงขับขานลอยไปกับสายลม หาดทรายสีงามเส้นขอบฟ้าสีครามยังรอให้เธอไปชื่นชมกอดภูเขา เอาให้สาใจ แดดยามเช้าต้อนรับวันใหม่ ไปดำทะเลดำน้ำให้ความทุกข์จางไป เป็นคนใหม่อีกครั้ง
เย้
จะหอดปากทางอยู่เลย
ว่ากูยังไม่ถึงบ้านเลย
เมื่อไรที่เหงาเมื่อคราวทุกข์ใจ ฉันจะไปเป็นเพื่อนเธอ
แล้วดึงดึงเชือก กดเชือกไม่ได้มันดึง
ซักรองเท้าเก็บกระเป๋าใบใหญ่เตรียม
ถ้าว่าเราดึงเชือกเชือก พอ ขยับ
เอาเลยนะคะ ขาขึ้นภูครั้งนี้เราคิดว่ามันยากเลยนะคะ เรามาดูตอนนี้ขาลงนี่ค่ะหรือโหดยิ่งกว่า
บอถ้าเกิดว่าดึงปั๊บถ้าเกิดท็อปสไลด์นี่ยาวลงมาเลยบ่มีแนวล็อกคอ
เรามาดูทีม ขอนแก่นออฟโรดเขาทำงานกันค่ะ
เอาเหยียบเหยียบเหยียบ
โอเค
เหยียบเหยียบ ขอนขอนมีขอนมาขอนมาอยู่ไหนฮะ
โอเคค่ะ งั้นก็เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ลงไปถึงข้างล่างโดยสวัสดิภาพ คืนนี้ถึงถนนใหญ่นี่คงจะดึกน่าดู โอเคค่ะ
ก็
งั้นทริปนี้เราก็ขอลากันตรงนี้เลย บ๊ายบา
กดได้ปะเนี่ย
ย
ได้สักพักสู่ธรรมชาติที่รักได้พักสักทีก็ดีนะเออ
อ่าได้ละได้ละ
และถนนที่รถยนต์นั้นติดยาวเมฆหมอกขาวยังรอเธอพบเจอ สุดภูเขามีดวงดาวสุดขอบฟ้ามีเรื่องราวเรื่องยาวรอเธอไปค้นเจอ ก็มีดอกไม้และสายทานเพลงขับขานลอยไปกับสายลม หาดทรายสีงามเส้นขอบฟ้าสีครามยังรอให้เธอไปชื่นชมกอดภูเขา เอาให้สาใจ แดดยามเช้าต้อนรับวันใหม่ ไปดำทะเลดำน้ำให้ความทุกข์จางไป เป็นคนใหม่อีกครั้ง ลองฟังเสียง
ลองฟังเสียง
เสียงที่ธรรมชาติพร่ำบอก เปิดใจฟังดูสักครั้งปิดมือถือที่เสียงดังแล้วเธอได้ยินหรือเปล่า นั่นคือเสียงเรียกเธอให้กลับมาเมื่อเธอลาเธอยังมีดวงดาวยังมีรุ้งมีหมอกขาวภูเขายังว่าเวมีทะเล ให้กลับไปชั่วคราวยังมีดอกไม้ และสายทานเพลงขับขานลอยไปกับสายลม หาดทรายสีงามเส้นขอบฟ้าสีครามยังรอให้เธอไปชื่นชมกอดภูเขา เอาให้สาใจ แดดยามเช้าต้อนรับวันใหม่ ไปดำทะเลดำน้ำให้ความทุกข์จางไป เป็นคนใหม่อีกครั้ง เมื่อไรที่เหงาเมื่อคราวทุกข์ใจ ฉันจะไปเป็นเพื่อนเธอ ซักรองเท้าเก็บกระเป๋าใบใหญ่เตรียมไว้ บอกลาเจ้านายด้วยนะเธอ ก็มีดอกไม้และสายทานเพลงขับขานลอยไปกับสายลม หาดทรายสีงามเส้นขอบฟ้าสีครามยังรอให้เธอไปชื่นชมกอดภูเขา เอาให้สาใจ แดดยามเช้าต้อนรับวันใหม่ ไปลงทะเลดำน้ำไม่ความทุกข์จางไป เป็นคนใหม่อีกครั้ง เป็นคนใหม่อีกครั้ง เป็นคนใหม่อีกครั้ง